โอ้โห
เอาค่ะเอาอะไรกับพาน อาจารย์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 
สามเก้าถ้าตรวจประมาณสามเที่ยว
ได้รับมอบหมายเป็นกรรมการตัดสินอันเดอร์วอลเลย์บอลทั้งประเภททีมชายทีมหญิงระดับมต้นชายมต้นหญิง ตอนนี้การแข่งขันก็เหลือทีมสุดท้ายแล้ว ก็จะเสร็จแล้วตอนนี้กำลังจะเป็นไทยแล้ว
สำหรับการเต้นนะครับ ถ้า พร้อมแล้วนะครับให้อยู่ที่บริเวณด้านหลังเวทีเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีการรวบรวมในเรื่องของคะแนนนะครับ ท่านผู้ชมที่มาชมเป็นไงครับเขามาแดดสนุกไหมครับ เงียบจังเลย ผู้ชมเยอะแยะนะครับ
กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพ กับผมเด็กชายทัศพลนิยมพันธ์มาจากโรงเรียนราศีสไล วันนี้ผมจะมาเดี่ยวพิณในรายสุดแสดงและรายลำเพลินครับ ขอเชิญ
โรงเรียนบกวิทยาคมค่ะ ท่านผู้อำนวยการเรียนบ้านปราสาทค่ะ ผู้อำนวยการรุ่งสวัสดิ์มณีวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคมค่ะ ผู้อำนวยการกู้เกียรติเลขาตระกูลค่ะโรงเรียนกุศลาวิทยาคม ท่านผู้อำนวยการปราโมทพุทธแก้วค่ะโรงเรียนดงรักวิทยา ท่านผู้อำนวยการนิคมสุพรรณพชาติ
การวัดค่าความเป็นกรดเป็นเบสได้แล้วละค่ะ เอาละค่ะ การแสดงในชุดที่หนึ่งของพวกเรานะคะ ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรามาชมการแสดงในชุดต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขวดเป่าลูกโป่งค่ะ มัน
ขวดมันจะเป่าลูกโป่งได้ไงคะ มันไม่ปากสักหน่อยเลยค่ะ
มันจะเป่าได้ยังไง ลองดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วมาพบกับขั้นตอนแรกเลยนะคะ
ค่ะ
ต้องมีขวดเปล่าอยู่หนึ่งใบที่ไม่มีความพิเศษอะไรมากมายนะคะ
มันจะไม่พิเศษได้ไงคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ iPad อันเบลอเลยค่ะ สามารถที่จะเอาไปชิงโชคได้รางวัลมาฟรีๆเลยนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำน้ำส้มสายชูเทลงไป ยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ ดูดีๆนะคะ <laughs> อย่าสั่นสิคะ ดูดีๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็มีลูกโป่งอยู่หนึ่งใบนะคะ แล้วตักผงฟูลงไปค่ะ สี่ถึงห้า ช้อนชานะคะ
สวัสดีค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียน
ขุนหาญวิทยาสาร สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ โดยเราสามคนเป็นสมาชิกที่จะมาทำการแสดงสายโชว์โดยมีสมาชิกที่จะมาทำการแสดงดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทันชนกศิลเตสังค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริวิภาภูหัวไร่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนายสุรศักดิ์บ้านเนิน พวกเราสามคนเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ถ้าท่านพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปฟังได้ทุกวัยอ๋ออย่าลืมชวนลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายมาฟังด้วยนะครับ
แม่ล่ะคุณแม่คะไปตามซินโดรมมาสิบอกว่าแม่หิวน้ำซินโดรมแม่ฉันหิว
ค่ะ คุณแม่คะ ทำไมคุณแม่ทำกับดิฉันอย่างนี้ ดิฉันก็เป็นลูกสาวของคุณแม่ถึงคุณแม่จะเป็นแค่แม่เลี้ยงดิฉัน
ถ้าเธอไม่อยากให้ฉันกลั่นแกล้งเธอไปตลอดแล้วก็ เธอต้องตาม เธอต้องทำตามที่ฉัน ทำ
ให้ดิฉันทำอะไร ท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่าจะให้ดิฉันทำอะไร รู้ไหมคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ใช่ไหมคะ ซินโดเรลล่าก็จะโดนกลั่นแกล้งต่อไป เพราะความ ท่านผู้ชมเราดูด้วยกันนะคะว่าคุณแม่ของซินโดเรลล่าจะให้ซินโดเรลล่าทำอะไร
เงาะน้อยเงาะใหญ่ไปคุกคุกอึกกระทึกเลือนลันสนั่นป่าเต้นโลดลากเลือกเกลือตาตบขาขยงเก่งกอย จับจับปังปังประดังเสียงดังแผ่นดินจะเอียงสุดดอยกวาดแกว่งบ่อลาวเป่าลูกลอยถูกนกตกเพราะแย่งกันพลู